นี่ค่ะ
เขาบ่ใส่
อันนี้มากิน งานวันเกิดคุณยายศศิธรนำย่าตึงนะจ๊ะเมื่อ
เขาบ่ใส่
นี่ว่าร้านมาว่าน้ำดอกว่าดัง
วาน กิน
ว่าร้านอยู่เห็นร้าน
เฮือนยายแซ่บแล้วล่ะกับป้าบู
เฮ้ยเบิ่งหอมหัวไงว่าเดี๋ยวว่าเบิ่งสโลยได้
ถ้าร้านไป จะโดน
ยายแซ่บไม่ได้มาเพิ่นไข่ก้อย
บายบายในน่ะกูบ่มีลูกบ่มี
บ๊ายบายอยากกินเลย
บ่มีตลอดเนาะอีน้อง
อายุมันบ่ตกคนทั้งนี้ว่าตกแห้งตัวนี้
มีเด็กหน่อยมีเด็กหน่อยผู้เดียววันนี้นะลูกจ้ะ
ที่ไปร้านค้าซื้อเทียนวันเกิดจังหวัดนะ
ปูนอีปูเพิ่นอีเทียนวันเกิดเพิ่นน้องสาวเพิ่น อันนู้นเฮ็ดหยังกินก้อยบ่
ก้อยครับผม มีโชว์ฝีมือก้อย
คุณยายไม่ได้มาขายก้อยขายต้มอยู่
เออเทียน
บอกไม่ค่าขายก้อยมาก
มันเกิดเขา
เออไปชิมน้ำเล่าหน่อยเด้อ
ว่างๆผ่าน
เออ อันนู้นสิโชว์ฝีมือเฮ็ดก้อย
โอ้ยเราเป็น
เค้กวันเกิด
มาแล้ว3 โมงกว่าแล้ว
เอามาไว้ยังนี่ ช้อนนี่
มันพากันได้หยังกิน โอ้มาสายเลย ไม่ได้หยังอึบ
โอ้ยายทวดมากินกุ้งเหรอ
เออยายทวดเอวเมื่อแต่เช้าคุณแม่ ได้เมื่อส่ง
อย่างใส่น้ำจิ้ม
แย่เสียบเดี๋ยวมาเด้อ
เพิ่นได้กุ้งแล้ว
แซ่บแซ่บ
ได้
เป็นบอกว่า
เจ้ากินมันเป็นตา ไม่แม่รู้ว่าความมันจะ
ฮะ
บอกไงใช่ไหม
เพิ่นขายอยู่แนวกินอยู่แม่ ได้ในนั้นมา
เป็นของเสียบาทบ่
จ้ะขายเลาะกับก้อยน้ำ
เออ ให้พี่รับพี่ก้อย
ว่าแต่เฮ็ดได้2-3 อาทิตย์น่ะไง
เรื่องของแนวจังสิกลับไปเวลาบ่
บ่
จ้า
ขายดีกับพ่อแม่บัตรบนก็เจ้า
ของญี่ปุ่นไอ้สิ เอ้ยยังมีคือบ่มาซะแม่
เขาไปตัดผมเจ้าเศร้าจังไปใช้ อีหลอดไปน้ำกับบ่มาได้อยู่นี่
ร้านกับเฮียน้ำกันสิ
ร้านก็ไปน้ำกัน
บอกว่า
แม่ว่าน้ำแบบไม่ไงไม่ไงบ่มาบ่ต้องมา
ปั้น
จะมีขาแล้วเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย ยายทวดมานอนนำได้2 คืนแอวเมื่อเกินหอดเฮือน
ยายตัดติทอนเลย
เออ
ยายตัดติทอน
ฮ้องคุณยายสรุปร้องเพลง Happy Birthday ด้วยนะทิปร้องเป็นอยู่เด้อลองดู
ลองให้ลองให้ยายฟังเลยแล้ว ให้ยายตัดติทอนฟังเลย
หาหน่อยขาจุ้ม
<laughs>
ต้องมา
ตึ้มตึ้มเลย
งานหา
เพื่อเจ้าสิเห็นอีน้องนิ่มอยู่เฮียน เอ้ย สองขาข่อยยังรุ่นนี้นะใหญ่ขึ้นมา ตอนหน่อย
นี่ปูทินไปซื้อ เทียนวันเกิดมาเป่าเค้กให้ คุณยาย มาเร็วมาเร็ว
ได้บ่ล่ะ
แม่ นี่เค้กวันเกิดเออจ้ะ
ว่างวันนี้บ่
เอาไปโต๊ะพุ่นก็ได้พ่อเอาไปพุ่นไปวงข้าเขาเฮาพุ่น
ลองซอยกัน
มา เออให้พ่อลองผู้เดียว
ไปว่า
เป็นแม่บ้าน
ลองกัน
เอาเค้กวันเกิดน้ำกัน แม่ศศิธร อวยพรให้เพื่อนก่อนลูก มาพี่ที่ไป มาพี่เอาอยู่ในปุ่น
ร้องเพลงก่อนบ่
ไอ้ปูลอง
<laughs>
ตบมือนั่งอยู่
อ่ะตบมือ
Happy birthday Happy birthday to
ปูร้องเพลงเงินแม่เด้อจ้ะแม่ศศิธร
พ่อเป่าเค้กเหรอ
เป่าแล้ว
อาทิตย์เป่าเป่า
เป่าตัว
มีความสุขหลายๆจ้ะสุขภาพแข็งแรงอยู่
นั่งลงนั่งลงลูก
โอนอ่ะเป่านั่นปูเป่า
เป่าไปนั่งไปไหม
เอาลูกขึ้นคือเก่าไงเอา
เร็วเร็ว
เทียนมันน่ะ
ไฟปูแล้วจ้ะ
เป่า
เออ
เป่าใหม่ผมมันนะแม่
อุ่น นี่สุขสันต์วันเกิดเด้อจ้ะคุณยายศศิธร
มันกับบ่มาเบิดบ่มาเด้
เห็นพี่บ้าบ่ เห็นพี่บ้าบ้านพูนใส่ชุดเด็ก ใส่ชุดเด็กกินส้มเลยพี่บ้า
มาอยู่ข้างลงเลย
ติ๊บ
พี่บ้า พี่บ้าไอ้โป้
เอาปีนไปเลย กี่ดื้อ
เป็นลมไป
โอ้ยยังมาปิดยังมารับอีก
มันแตกยังแตกนั่นสิบ่ดับเลย
เออกลายเป็นใช่ผู้
เออ คุณ คุณใส่วิธีนี้เลย
บ่บาดนี่ มันกระเด็นมันกระเด็น
ความสุขความเจริญ
พูดไปยัง
ยืนหาเงินไก่มันได้รวยๆได้มากินได้ละ
จ้า
ได้กินคือเก่า
กินน้ำเลยน้ำปลาอยู่นี่ละ
อายุมันวันนี้เด้อ
อะจุบปิปูก่อนเสร็จแม่จะพาไปอะจุบจุบก่อนจุบปูก่อน อู้โดนจุบปูทิน จุบเลยได้ไหม
ติดเครื่องหาแล้ว
เออพอมันเฝ้า เพื่อนที่เขาไปธุระขมวงก่อนแม่จะสิไหม
ต้องเปล่า
อืม
เอา
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เก่งมากเก่ง
เอาละพี่เอาละ
อ่ะ ขอให้เอาเบาดูขอให้
ขอให้
คุณยาย
คุณยาย
ชาติธร ชาติธรบอกชาติธร บอกดูบอกปิดขอให้คุณยายชาติธร
Happy birthday
to you
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
เก่งเก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอให้มีความสุขนะคะ
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you จบมือเหรอวะนี่ เอาอีก เอาอีก
Happy birthday
to you.
ทำที่จะเป็นแนวนี้